ไมล์เจ็ดหมื่นตัวรองท็อปนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ Yaris หนึ่งจุดสอง Mid นะครับผมนี่สภาพสวยๆเลยรถเพียงแค่ล้างน้ำเปล่านะครับยังไม่ได้เอาไปสปาหรือว่าปรับสภาพใดๆนะครับผมดูภายในนะกิ๊บๆเลยนะครับรถสวยไม่มีช้ำพวงมาลัย multi รับสายวางสายได้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับได้จอ เจ็ด นิ้วกล้องถอยมีให้นะครับผมแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับผม ตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสภาพตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะคันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันที่ไม่อยากให้พลาดกันไฟเบรกด้านท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ไลท์ไกด์นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้อีกสองจุดนะครับผมราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทสนใจนะครับไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มี Eco Car แบรนด์ Toyota มาฝากกันนะครับเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Mid ตัวรองท็อปปี ยี่สิบ นะฮะสีขาวนะคันนี้ได้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูเข้ามาแล้วก็ราคาประหยัดด้วย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาคันนี้นะฮะฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์น้อยด้วยนะ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไมล์น้อยๆราคาประหยัดประหยัดนะครับมีเข้ามาเสิร์ฟกันแล้วก็ปีไม่ลึกนะเป็นปี สองพันยี่สิบ ใครที่หารถอเนกประสงค์นะครับผมประหยัดน้ำมันนะฮะใช้ในเมืองคล่องตัวผมแนะนำคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ออปชันเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีมาน้อยเลยนะมีแบบแบบมาให้แบบไม่ขี้เหร่นะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดกันนะฮะสำหรับด้านหน้านะเดี๋ยวดูด้านหน้ากันก่อนด้านหน้าตัวกระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะฮะไฟหน้าเป็นฮาโลเจนลูกแก้วใสอ่าเป็นใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแตกร้าวใดๆไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับผมรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะสังเกตที่ป้ายทะเบียนนะป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น เพชรยนต์นะครับเพราะว่าถ้ารถที่ปรับสภาพเสร็จเราจะเปลี่ยนป้ายเป็นกรอบเพชรยนต์นะครับผมไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์ผิวพรรณเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมๆสวยๆกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับกระจกเดิมแท้รอบคันไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้เหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะฮะได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับค่าตัวผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทนะ ตัวล้อแม็กเดิมโรงงานนะเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า ทูโทนปัดเงาสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้ตัวยางของ Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะดอกยางยังสภาพลึกๆเหลือๆนะสะพานยางยังลึกๆอยู่ได้ไปใช้งานผมว่าสองปีมีแน่นอนนะฮะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้เป็นสีดำนะตัดกับตัวบอดี้สีขาวดูสปอร์ตมากนะครับผมติดฟิล์มให้แล้วพร้อมใช้งานนะฟิล์มด้านหน้าน่าจะประมาณ สี่สิบ รอบคันนี่สักประมาณ หกสิบ นะแล้วก็คิ้วศาสตร์ติดให้เรียบร้อยผิวพรรณเพดานสวย clean นะครับไม่ซีดไม่จางสีเดิมโรงงานไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีมาหรือว่าไปพลิกคว่ำกับหัวใดๆมานะฮะ เข้ามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ ภายในของเขาจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับผมสภาพสวยนะนี่คือรถยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับนี่ยังสวยขนาดนี้เลยสวยมากไม่มีช้ำเลยนะครับผมนี่ครับดูที่แผงประตูนะครับเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานเนี่ยประตูเดิมไม่ได้มีการ ชนการยุบตัวการเปลี่ยนประตูมาซีลซิลิโคนนะเดิมแบบนี้เลยนะครับส่วนที่วางแขนนะเป็นวัสดุผ้าคล้ายๆกำมะหยี่นะครับสภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะรถก็คือเราคัดเข้ามาก็คือเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆแบบไม่มีช้ำเข้ามานะครับผมกระจกไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับมี central lock ปรับพับกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผมแก้มเดิมน็อตเดิมนะครับดูที่หัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีขยับ มาร์คสีโรงงานอยู่ครบนี่นะแห้งๆสวยๆเลยหัวน็อตเดิม แป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมใดๆตัวนี้ก็จะมีระบบ auto stop start ให้นะครับผมเวลาแบบเรา จอดรถขับรถไปแล้วก็จอดอยู่นิ่งนะครับมันก็จะดับเครื่องก่อน <coughs> อ่ะขออภัยครับแล้วเวลาเราเหยียบเบรกมันก็จะสตาร์ทกลับมาสตาร์ทอัตโนมัติแล้วก็มีระบบการลื่นไถลให้นะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมสภาพพวงมาลัยสวยไม่ลอกไม่ร่อน ขวามือเอาไว้รับสายวางสายได้ซ้ายมือปรับเครื่องเสียงได้นะครับ ขออนุญาตนะพาดูเลขไมล์กัน เข้าไปนั่งด้านในนะฮะเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ได้ปี ยี่สิบ คุ้มค่ามาก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เองนะฮะสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามานะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ผมรับประกันไปไวแน่นอนนะครับผม แล้วก็คอนโซลด้านหน้าแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางก็ไม่ได้เป็นรถที่แบบเอาไปดูมาเอาไปแบบดูแลไม่ดีไปจอดตากแดดเพราะว่าสภาพถือว่าสวยมากแล้วก็เนี่ยตัวรองท็อปได้ในส่วนของจออ่ากล้องบันทึกหน้ารถของทาง Toyota มาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม ได้จอขนาดเจ็ดนิ้วมีกล้องถอยให้นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยเส้นสายการระยะแบบนี้มีให้นะฮะแอร์ออโต้แบบดิจิตอลแบบนี้ใช้งานง่ายๆนะครับผมนี่ นะเซตอุณหภูมิง่ายนะฮะแล้วก็ตัวเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับหัวเกียร์สภาพสวยนะไม่มีลอกไม่มีร่อน นะครับใช้งานไม่ยากนะครับผม เบาะผ้าสีดำนะครับแล้วก็ตัดกับสีน้ำเงินนะตะเข็บด้ายต่างๆสภาพสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีช้ำเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ย สภาพเบาะสวยมากนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ไปหนุนเพิ่มนิดนึงนะครับก็ตามสภาพการใช้งานส่วนใหญ่แล้วผมว่าน่าจะ แทบจะนั่งคนเดียวนะครับโดยสารบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าสภาพเบาะก็โดยรวมถือว่าสวยนะครับแล้วก็เพดานสวยสะอาดนะครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆซอกประตูหลังขวาน็อตเดิมนะแห้งๆสวยๆ ไม่มีรอยขัดไม่มีรอยแกะ สติกเกอร์เดิมโรงงานหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเก่าไม่มีรอยโดนสาดสีนะครับการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคันนี้สวยน่าใช้ประหยัดน้ำมันปีไม่ลึกไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับรีบมาจัดไปได้เลยนะฮะไปไวแน่นอนนะครับกับราคาประมาณนี้ไมล์ประมาณนี้นะฮะเบาะด้านหลังสภาพสวยๆนะแน่นๆแบบนี้เลยนะไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับ นี่คือรถที่ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับก็มีการล้างภายนอกมาแล้วนะครับแต่ว่าภายในยังปรับสภาพไม่เสร็จ เพดานสวยสะอาดสะอ้านนะครับผม เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ มาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบ หัวน็อตแห้งๆสวยๆนะครับ แผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะครับอยู่ครบนะฮะแนวซิลิโคนตรงๆสวยๆ แม็กหลังขวาสภาพสวยนะริ้วรอยก็ คือถ้าไม่มีนะครับผมถ้าสังเกตถ้าไม่มีเลยนะก็ถือว่าสวยมากนะฮะ ด้านท้ายนะมีเซ็นเซอร์กระยะให้สองจุดนะครับแล้วก็กล้องถอยมีให้อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ไฟเบรกด้านหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะซ้ายเช่นเดียวกันสภาพสวย โลโก้ทุกตัวอักษรมาครบๆกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีให้แล้วก็คันนี้ได้กล้องบันทึกด้านหลังอีกนะอยู่ตรงนี้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะฮะ อ่ะเปิดด้านท้ายดู ที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะครับผมก็สามารถ adapt พับเบาะได้เพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวแฮชแบ็กนะมีถาดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ สำหรับชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับให้เป็นชุดปะยางแบบนี้ไปนะครับยังไม่เคยโดนแกะใช้เลยนะครับพลาสติกยังหุ้มอยู่ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างตัวนี้ซีลซิลิโคนเดิม นะเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะครับซ้ายแล้วขวานะครับซีลซิลิโคนเดิมเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยสนงสนิมนะฮะแล้วก็ฝาท้ายน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะ แห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับผมซีลซิลิโคนตะเข็บเดิม นะคันนี้คุ้มค่าแน่นอนรถเดิมนะเช็คให้แล้วนะครับ ซ้ายขวาคือเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับคลิปนี้นะน่าจะได้คำตอบนะครับเพราะว่า นะพาชมพาเช็คทุกจุดนะไม่มีการกักข้อมูลนะเช็คทุกจุดอย่างละเอียดเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาครับว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะฮะ นี่ประตูอ่าล้อแม็กหลังซ้ายสภาพสวยริ้วรอยน้อยมากนะครับผม ประตูฝั่งนี้สภาพสวยไม่มีช้ำนะครับที่วางคงวางแขนนะครับสวยมากไม่มีช้ำซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะเปลี่ยนแห้งๆสวยๆมาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะครับผมนะสวยน่าใช้ไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับผ่อน หกพันห้าร้อย บาทสำหรับตัว Yaris Hatchback ห้าประตูปี สองพันยี่สิบ นะครับผม แผงประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ วัสดุที่ใช้ก็ไม่มีช้ำนะครับเป็นวัสดุบุนุ่มอย่างดีเลยนะครับผม ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ นะแล้วก็ส่วนประตูซอกซ้ายอย่างนี้นี่นะฮะหัวน็อตคมๆแห้งๆสวยๆ น็อตไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว แผ่นเพจตัวรถนะครับรถก็แจ้งผลิตนะครับปียี่สิบเดือนมีนาคมเลขเครื่องเลขตัวถังตรงรุ่นแน่นอนกับตัวอ่าเล่มรถนะครับผมนะตรวจเช็คให้แล้วนะครับอย่างละเอียดนะครับซื้อไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวยาริสนะครับเรื่องความประหยัดมีให้นะฮะความอึดความถึกความทนมีให้นะครับแล้วก็ความอเนกประสงค์มีให้แน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาครับเข้ามาดูห้องเครื่องกัน เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร วี วี ที ไอ อี เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Yaris แล้วนะครับผมห้องเครื่องนะนี่แห้งๆสวยๆสะอาดสะอ้าน clean ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คือห้องเครื่องนี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เนี่ยครับประเก็นยางต่างๆน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีขยับแท่นเครื่องนิ่งๆแบบนี้สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนเบ้าโช้คเมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงาม ปั๊ม หนึ่ง อาร์ นะฮะปั๊มเดิมโรงงานคมๆสวยๆซอกด้านในนะรอยอาร์คเดิมโรงงานเรียงตัวครบๆแบบนี้แล้วก็น็อตแก้มในไม่มีแกะไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะทำสีนะฮะแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นปั๊มโตโยต้านะครับซึ่งบ่งบอกว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะของแท้แน่นอน เนี่ยสติกเกอร์เดิมยังคงแนบสนิทแล้วก็ตามรูระบายความร้อนยังคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกา นะแล้วก็เนี่ยน็อตไม่มีแกะไม่มีขัน ด้านในเช่นเดียวกันนะหัวน็อตคมๆสวยๆเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานเรียงตัวครบๆแบบนี้ เบ้าโช้คสปอร์ตเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงาม นะครับในส่วนของแก้มซ้ายนะหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะตัวน็อตฝากระโปรงอ่าขอให้ตัวน็อตไฟหน้าเช่นเดียวกันนะครับคานก็ตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผมคานด้านหน้าสังเกตหัวน็อตตรงนี้นะไม่เคยขันไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับผมคานตรงๆสวยๆ นะตามรูกลมๆคมๆนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมไฟหน้าแท้เดิมแน่นอนนะฮะน็อตไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกขยับ นะแก้มซ้ายเช่นเดียวกันนะครับสภาพสวยๆนะห้องเครื่องถือว่าสภาพ clean ๆเลยนะนี่คือรถที่ยังไม่ได้เอาไปปรับสภาพสปาใดๆแค่ล้างน้ำด้านนอกเท่านั้นนะครับยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวสปาเสร็จรับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับแต่พี่ๆอย่าวางใจไปนะครับเพราะว่าอาจจะติดจองไปก่อนถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก โทรมาได้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Mid นะฮะตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบ นะฮะกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ